สวัสดีค่ะท่านผู้ชม อันนี้ด้านหลังนี้ก็คือนานะคะ นาของอาจารย์เนี่ย นาของครอบครัวเรานะคะ วันนี้เดี๋ยวเราอาจารย์พามาเดินดูข้าวนะคะ ประมาณเดือนนี้ก็ได้เกี่ยวแล้วค่ะ น่าจะประมาณวันที่ 26 นะคะ วันที่ 26 เนี่ยน่าจะได้เกี่ยวแล้ว ตอนนี้ก็เลยพาทุกท่านลงมาดูนะคะ อาจารย์จะลงมาสำรวจพื้นที่ว่าถ้าเราจะเอา <coughs> ต้นไม้มาลงนะคะ ซึ่งอาจารย์เอาต้นยางนาเนาะ เอาต้นยางนามาลง แล้วก็ต้นประดู่นะคะ ประดู่ประมาณ 5 ต้นนะคะ ต้นตะเคียน 2 นะคะ แล้วก็นอกนั้นก็จะเป็นต้นยางนานะคะ เอามาลงได้เกือบประมาณ 25 ต้นแล้วนะคะ แล้วก็เกิดทุกต้นด้วย <coughs> นะคะ ในช่วงที่มีฝนตกนู่นนี่นั่นอะไรมากมายเนาะ ตอนนี้อาจารย์ก็ดูตามพื้นที่ต่างๆแล้วเนี่ย ตามที่เราเดินดูเนี่ย มันควรที่จะปลูกต้นไม้ได้แล้วนะคะ ตามมุมที่นาของเรานะคะ นี่อาจารย์ก็เลยว่าเดี๋ยวคงจะได้ ถ้ามันมีโอกาสได้มาลงอีก คงจะได้เดินทางไปที่ร้อยเอ็ดเลย เพราะว่าต้นที่นั่นคือต้นใหญ่นะ ต้นละ 7-8 บาท ตีไปต้นละ 10 บาทซะนะคะ เราก็อาจจะลงทุนสักประมาณ 100 ต้น 200 ต้นนะ 200-300 ต้นก็เอามาเถอะก็ไม่เป็นไรนะคะ ให้เอามาลงดีกว่า แล้วก็ถ้ามันได้เกิดเป็นยางนาโตขึ้นมาแล้วก็เกิดทุกต้นเนี่ยนะคะ ก็จะเป็นเขตนาของเราเห็นไหมฮะ ก็จะเป็นบันไดคันนาเนี่ยมาถึงเนี่ยเลย ของอาจารย์เนี่ยมาจนถึงสุดเนี่ยนะฮะ ยังไม่ได้สุดนะ อันนี้คือนาของอาจารย์นะ จากโน้นถนนใหญ่นะฮะ ถนนใหญ่เกือบกิโลอ่ะ เป็นกิโลนะฮะ มานี่ก็เนี่ยก็มาสุดอยู่ตรงเนี้ย เห็นไหม สวยนะคะ ทีเนี้ยก็จะเป็นงานที่ใหญ่ พอเรามันเป็นงานที่ใหญ่เนี่ยนะคะ เวลาเราเอาต้นไม้มาลงเนี่ย เราก็จะต้องดูด้วยนะ ให้เขาช่วยดูให้เราด้วยว่า อันนี้คือต้นยางที่เรานำมาลงนำมาปลูกอย่างเงี้ยเนาะ ทีนี้สิ่งที่เราจะต้องปลูกไว้ก่อนเลยก็คือติดกับถนนใหญ่นะ มันจะต้องดำเนินออกมาก่อน ให้มันเกิดเป็นแนวทางของมันมาก่อน แล้วก็ลงเป็นล็อตเป็นล็อตเป็นล็อตไป เพราะว่าหนึ่งเราทำงานอยู่ในเมืองด้วย แล้วก็สองไม่มีใครดูแลด้วยอย่างนี้นะคะ แต่ทีเนี้ยถ้าอาจารย์ได้มีโอกาสได้มาย้ายมาอยู่ที่นี่นะคะ ก็จะถือว่าเราก็จะต้องใช้เวลาช่วงเย็นในการดูแลต้นไม้ต่างๆของเรานะคะ ใช้สักประมาณ 10 ปีถึง 13 ปี ต้นก็คงโตนะคะ เราก็อายุประมาณ 50 ปี 53 ปีพอดีก่อนการเกษียณ ซึ่งถ้าเราสามารถลงได้ประมาณ 1,000 ต้น ตีไป200ต้นเนี่ยนะคะ200ต้นเนี่ยมันก็ มีมูลค่าที่มหาศาลแล้ว นะคะเป็นมูลค่าที่มหาศาลแล้วอันนี้คือสิ้นสุดของนาของอาจารย์แล้วก็มองไปเห็นถนนใหญ่เลยเห็นไหมคะ เห็นไหม เป็นถนนใหญ่4เลน จากกรุงเทพไปอุบลราชธานี อันนี้นะคะ เราสามารถที่จะมา สร้างบ้าน ได้นะคะเป็นพื้นที่บ้านของเราให้อยู่ท่ามกลางธรรมชาติได้เหมือนกันนะคะ เราก็ไม่ต้องเยอะนะคะก็ตักดินนะคะถมดินพูนดินก็เอาดินจากนี่แหละค่ะแมคโครเนี่ยมาวางรูปแบบนะคะของการยกบ้านนะคะแล้วก็ตักดินให้มันรอบเลย รอบที่เราอยู่เนี่ยก็คือให้มันเป็นคลองน้ำ ที่เราสามารถเลี้ยงปลา หรือเป็นที่อยู่ของปลาได้ นะคะอาจารย์ก็จะวางแผนว่าบ้านจะอยู่ตรงกลาง เนาะจะอยู่ตรงกลางแล้วก็ด้านข้างเนี่ยเราจะตักดินขึ้นมาเพื่อที่จะถมนะคะแล้วดิน ตัวรอบข้างเนี่ยมันจะกลายเป็นสระ ซึ่งสระตรงนี้อาจจะให้ กว้างกว่ากันเนี่ยประมาณ3เมตร นะก็ลงทุนไปไม่เป็นไร นะคะเพราะว่าบ้านเนาะเรายกบ้านอยู่เนาะ ทีนี้คนเขาก็จะมาแล้วก็จะเป็นถนนที่เข้ามาบ้านของเรา แล้วทีเนี้ยบ้านเนี่ยเราก็ถมไว้ก่อนสักประมาณปีหนึ่งแล้วทีนี้เราก็อาจจะสร้างเป็นบ้าน ที่พออยู่ได้นะคะ เป็นบ้านเป็นแบบโมเดิร์นอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเป็นเศรษฐกิจพอเพียงที่เรา ปลูกต้นไม้รอบบ้านนะคะ ปลูกลำดวนนะคะปลูกไม้เศรษฐกิจปลูกไม้ยืนต้นต่างๆเอาไว้แล้วก็ประดับแซมด้วยดอกไม้ต่างๆเงี้ยเนาะ เสร็จแล้วรอบบ้านเนี่ยนะคะเราก็สามารถที่จะเลี้ยงปลา ของเราเนี่ยได้นะสามารถเลี้ยงปลา ดุก นะหรือปลาอะไรก็แล้วแต่จะเป็นปลาธรรมชาติเราเลี้ยงไปเถอะ นะคะก็ให้เต็มบ่อไปเลย นะคะบ่อรอบบ้านไปนะถึงเวลาเราก็หว่านอะไรไป นะคะเราอาจจะมี ที่พักนะคะ สำหรับนั่งเล่นแล้วก็คุยธุระ นู่นนี่นั่นกันนะคะแล้วก็มีปลามีอะไรด้วย นะคะและอาจารย์ก็คิดว่าอาจารย์จะปลูกตะไคร้ปลูกข่าปลูกขิง นะคะปลูกต้นหอมปลูกกระเทียมอะไรอย่างเงี้ยจะปลูกเองจะทำเป็นสวนของตัวเองแล้วปลูกเอง ปลูกเองกินเองดีกว่าสบายดีข้าวเราผลิตได้อาหารเราผลิตได้ นะคะแล้วก็ทีนี้อาจารย์ก็ว่าจะไป ซื้อไก่ ซื้อไก่ที่เขาจะเอาไปฆ่าทิ้งเนาะ ที่เขาจะเอาไปฆ่าเนี่ยนะคะ อาจารย์ก็สงสารเขา ก็จะรู้สึกว่า ก็จะไปซื้อไก่พวกเขาเนี่ยมา ซึ่งอาจารย์ก็เป็นคนที่ไม่ฆ่าสัตว์อยู่แล้วนะ ก็จะซื้อไก่มาทั้งตัวผู้ตัวเมียนะ ซื้อเขามาแล้วก็อาจจะทำเป็นบ้านหลังนึงนะคะ แล้วก็ล้อมด้วยลวดนะคะ ล้อมด้วยกรงเนาะ กรงที่มันทำเป็นบ้านเลยอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็เอาไก่ที่เขากำลังจะถูกฆ่าเนี่ย เราไปขอซื้อเขามาเนี่ยนะคะ ขอซื้อจากชาวบงชาวบ้านเขามา เขาอาจจะขายตัวละ 20 30 50 100 นะ ก็ไม่มีปัญหา ก็ซื้อมา สัตว์ตัวไหนที่กำลังจะถูกฆ่าเราก็ซื้อมา ซื้อมา แล้วก็เอาเขามาเลี้ยงให้เขามีชีวิตรอด แล้วก็ถ้ามันเป็นไปได้ก็มันมีไข่ ไก่ออกไข่แล้วก็ได้สามารถกินไข่ได้นะคะ แล้วก็เลี้ยงอยู่ท่ามกลางธรรมชาติก็ไม่เป็นไร เขาก็อยู่กับเราได้นะคะ แล้วก็ใช้ชีวิตไปนะคะ แล้วก็อาจจะมีหอสำหรับการสวดมนต์ไหว้พระภาวนาต่างๆด้วยก่อนนะคะ อาจจะเป็นแบบเรือนไทย แล้วก็เป็นที่สวดมนต์ไหว้พระภาวนาต่างๆ อย่างเงี้ย อาจารย์ก็อยากทำแบบนั้น ถ้าทำแบบนี้แล้วเรารู้สึกว่า หนึ่ง เราอาจจะใช้ชาติภพนี้เป็นเกณฑ์เป็นพื้นที่ในการสั่งสมบุญบารมีของเรา แล้วก็สองนะคะ คนจะมาหาเราก็มาหาที่นี่นะคะ ไม่เป็นไรนะคะ ก็อยู่ดูแลรักษากันไปนะคะ ตราบจนอายุแก่เฒ่าแล้วมันก็คงเราได้อาศัยสักประมาณ 40 ปี 50 ปี 60 ปีอะ อย่างน้อย 60-70 ปีที่เรายังต้องอยู่ที่นี่นะ 30 40 50 60 70 80 เอาตีไป 50 ปีนะ ถ้าเราจะอายุ 80 นะ เพราะทุกวันนี้คนอายุ 80 ก็ยังทำนู่นทำนี่ได้นะ ก็ยังไม่เห็นแก่เฒ่าอะไรเนาะ นะคะ มันก็ขึ้นอยู่กับมุมมองของแต่ละคนในการใช้ชีวิตนะ ค่ะ นั่นแหละ อาจารย์ก็เลยจะมาอยู่ที่ทุ่งนานะคะ ส่วนที่ที่อยู่ในหมู่บ้านนั้นก็ถ้าเรามีลูกมีอะไร เขาอาจอยากจะไปอยู่ที่นั่น ก็เขาก็มีที่ในการยกของเขานะคะ ที่ในการยกของเขา อย่างน้อยเขาก็มีที่ทางในการอยู่อาศัย ทำมาหากินไป เราก็อยู่ที่นี่ เราก็ปลูกข้าวเศรษฐกิจ พอถึงเวลาเราก็อาจจะขี่ไปนะคะ ไปสอนไปโน่นไปนี่ของเราไปอะไรประมาณเนี้ยนะคะ ยังไงก็ได้หมดนะ ถ้าสดชื่นเห็นเขาว่านะ อันนี้ก็เลยมาดูข้าวเห็นไหมคะ ในน้ำมีปลาในนามีข้าวนะคะ มีทุกอย่างเลยอยู่ที่นี่นะ แฮปปี้มาก มีความสุขมากนะคะท่านผู้ชม ไม่ต้องไปแข่งขันกับใคร แข่งขันกับตัวเอง ทำธุรกิจตัวเอง ในน้ำมีปลาในนามีข้าวนะคะ มันตอบแทนเราได้ทุกอย่างเลยนะคะ